วันนี้ฟุตบอลอังกฤษมีเยอะมากนะครับป๋าจัดมาให้อีก 2 คู่ ไปดูกันที่ Forest กับ Liverpool นะครับคู่แรกประจำค่ำคืน Forest จมบ๊วยเพิ่งจะมี 6 คะแนนจาก 11 เกมสงสัยไม่น่ารอด ลิเวอร์พูลก็ต้องการแต้มมากๆเช่นกัน พวกเขาตอนนี้อยู่ที่ 7 มี 16 คะแนน ยังไม่ติด top 4 นะ เพราะฉะนั้นต้องเร่งหน่อยForest นี่ไม่มีอะไรครับ มีแต่เสมอกับแพ้ครับ ในช่วง 5 นัดหลังสุดเกมล่าสุด ยันไบรตันได้ 0-0 นะครับ ก่อนหน้านั้นแพ้วูฟ 0-1 เสมอวิลล่า 1-1 แพ้เลสเตอร์ 4-0 แพ้ฟูลแลม 3-2 ส่วนลิเวอร์พูลเริ่มเดินเครื่องแล้ว เกมล่าสุดเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาเฉือนเวสต์แฮมได้ 1-0 ก่อนหน้านั้นก็เฉือนแมนซิตี้ได้ 1-0 ก่อนหน้านั้นอีกถล่มกลาสโกว์เรนเจอร์ในแชมเปี้ยนส์ลีก 7-1 3 นัดหลังสุดชนะรวดแถมยิงไปแล้ว 9 ประตูด้วยกันนะครับ ก็ต้องบอกว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลเนี่ย โมซาลาห์กำลังติดเครื่องเลย แม้ว่าจะมีผู้เล่นบาดเจ็บไปอย่างหลุยส์ดิอาซในเกมลุกกับดิโก้โชต้าแต่ว่า ทางด้าน ซาร่าก็พร้อมจะเล่นกับทางด้านดาวินนูนเยสแล้วก็โรเบโตฟิมิโน กลางก็มีทั้งเตียโก้คันตาล่าจอร์แดนเฮนเดอร์สัน นะครับส่วนข้างหลังโจโกเมสจับคู่กับเฟอร์กิลฟานไดเทรนต์แบ็กขวาแอนดรูโรเบร์ตสันแบ็กซ้าย ลิเวอร์พูลดูดีกว่าเยอะครับขอแค่ชนะสัก 2 ประตูให้ขาดขาด เกมนี้ได้เนี่ยแฟนๆก็จะแฮปปี้แล้วก็พอใจมากๆอีกคู่หนึ่งมองไปที่แมนซิตี้แมนซิตี้นี่ยิ่งต้องเร่งเลยครับ พวกเขาสะดุดมา 2 เกมติดแพ้ลิเวอร์พูลเมื่อสุดสัปดาห์ที่แล้ว 0-1 แล้วก็ก่อนนั้นอีกทำได้แค่เสมอกับโคเปนเฮเกน 0-0 หลังจากที่พวกเขาได้ยิงกระจายไปโดยตลอดจนอาจจะยิงจนกระสุนหมดกระสุนด้านน่ะ ถล่มแมนยู 6-3 โคเปนเฮเกน 5-0 ชนะเซาท์แฮมป์ตัน 4-0 แล้วก็มาสะดุด 2 นัดติดเจอกับไบรตันที่เปลี่ยนโค้ชมาเป็น โรแบร์โตเดแซร์บี้กุนซือชาวอิตาเลียนแล้วเละครับ ยังไม่ชนะใครเลยฮะ 4 เกมของแก เป็นแพ้ 2 เสมอ 2 เกมแรกที่แกคุมเนี่ยคือเสมอลิเวอร์พูล 3-3 ต่อด้วยแพ้สเปอร์ 0-1 แพ้เบรนท์ฟอร์ด 0-2 แล้วก็ล่าสุดทำได้แค่เสมอบ๊วยฟอเรสต์ในบ้านตัวเอง 0-0 ไม่รู้ว่าเกิดปัญหาอะไรกับลูกทีมหรือเปล่านะครับเนี่ยอย่างไรก็ดีแมนซิตี้ของเป๊ปยังคงแน่นเหมือนเดิม แนวรุกอยู่ครบเออร์ลิงฮาลันด์ฟิลโฟเดนเควินเดอบรอยน์เนี่ยริยาดมาเรสจะได้ลงวันนี้ กลางก็มีโรดิโก้กับเบร์นาโดซินวาแผงหลังก็อาคารยี่ ไอเมริกลาป็อกเจากันเซโลขาลุยเซโกโกเมสโอ้โห ไม่น่าพลาดไม่น่ารอดครับไบรตันยิ่งเปลี่ยนโค้ชแล้วไบรตันก็กลับมาเป็นทีมธรรมดาอีกทีหนึ่งคู่นี้มองไปที่แมนซิตี้ครับแมนซิตี้สะดุดไม่น่าเกิน2นัดนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ เตรียม เอายกกระสุนยกอะไรมาถล่มใส่ไบรตันได้เลย มองไปที่ลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ซิตี้น่าจะทำผลงานได้ดีด้วยกันทั้งคู่นะครับในค่ำคืนนี้ก่อนที่จะเตะแชมเปี้ยนส์ลีกกลางสัปดาห์แล้วก็ฝากไว้เหมือนเดิมนะครับกลุ่มไลน์แอดนะครับลุ้นฟุตบอลด้วยกันนะครับที่ @sport เลข2แล้วก็ U เจอกันครับที่ sport2you ครับ